ครับ สวัสดีครับ ผมนายจิรภัทร คาดีวี เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแสนบุญ และก็เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดทรัพย์แสนบุญครับผม ความคาดหวังในการเข้าร่วมกิจกรรม คลัสเตอร์นะครับ ก็คือ มีความคาดหวังว่าเราจะเป็นหนึ่งในส่วน จิ๊กซอว์สำคัญในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรอินทรีย์สู่ ระดับ ธุรกิจเชิงธุรกิจได้ครับผม ส่วนของสสว หรือมทรจริงๆต้องบอกว่าตัวเอง เรียนจบด้านคณะวิศวกรรมศาสตร์ มศว คลอง 16 นะครับ ก็จะผ่านมทรประจำแล้วก็มีการเชื่อมโยงด้านวิศวกรรม แต่ มันมีโอกาสได้กลับมาทำการเกษตรในบ้าน ในชุมชน เลยมีโอกาสได้เชื่อมโยงกับมทรก็เห็นว่าตัวนี้เป็นตัวที่มันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันในรูปแบบของ เชิงธุรกิจ แต่มันไม่ได้เป็นธุรกิจที่เป็นคนเดียวทำแต่เป็นการธุรกิจที่ดึงชุมชน แล้วก็ดึงทุกภาคส่วนของภาคการเกษตรเนี่ยเข้ามามีส่วนสำคัญดังนั้นต้องขอขอบคุณสสว และก็มทรที่เป็นตัวเชื่อมโยงทำให้เกิดโครงข่ายตัวนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบ ก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นครับผม